สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญนะครับเราจะมาทำอาหารกับอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์นะครับและช่วงนาทีอร่อยครับเมนูง่ายๆที่อาจารย์เคยสอนผมไว้นะครับยำขโมยเมนูหลักครับวันนี้เป็นเค้กเค้กตัวนี้เนี่ยทำง่ายมีกลิ่นหอมของผิวมะนาวและก็มีความมันที่คุณผู้ชมจะต้องหลงรักจากผงอัลมอนด์ป่นทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ วันนี้พลมาอยู่ที่โรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญนะครับแล้วก็อยู่กับอาจารย์แม่นะครับอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ครับวันนี้เราจะทำอาหารที่ฟังดูเหมือนแบบง่ายๆเป็นอาหารที่ทานที่บ้านได้นั่นก็คือไข่ยัดไส้แต่จริงๆแล้วไข่ยัดไส้เป็นอาหารที่มีที่มาที่ไป
ใช่ ไข่ยัดไส้เนี่ยนะก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จประพาสยุโรป
อ๋อ
อ่าก็ไปเห็นไข่ออมเล็ตเข้ามาทีนี้ท่านก็เอามามาประดิษฐ์ใหม่ให้เป็นของไทยเรา
อย่างนั้นมาทำตัวไส้ก่อนไหมครับ
ทีนี้กุ้งเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยคุณพลจำได้ปะคะ
ครับ ต้องเอาตรงไอ้เส้นตรงหลังมันออก
ดำดำดำเออใช่ออกอ่านี่เห็นไหม
อื ม
มันก็ออกมาปุ๊บ
ครับ ก็ใช้ไม้ก็ดึงได้เลยทีเดียว
อ่าอ่าดึงออกมา เราก็ต้องแกะเปลือก
ครับ
นะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็สับก็สับแล้วก็ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้หมูเนี่ยเราก็ใช้ช่วงที่สันนอก
ไม่มันมาก
อ่าไม่มันมากนะคะไก่ส่วนอกนะคะ
ก็พยายามใช้เนื้อตรงที่ไม่มันเลย
ต่อไปก็จะมีเนี่ยสามอย่างคนพลหั่นสิหั่นเก่งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> อ่าเลยยก
ได้ครับ หั่นเป็นเต่าเหรอครับ
อาหารเป็นเต๋าดีกว่าเนาะคือการทำอาหารเนี่ย
ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้หนึ่งและสองเราควรจะเลือกผักตามฤดูกาลที่หาได้ง่าย
ครับ เอ่อ
น้ำมันเนี่ยต้องใช้อย่างมีสัดส่วน
อันนี้พลใช้น้ำมันรำข้าวครับ
นะ ดีมากเลยนะคะเอาเลยค่ะใส่เลย
ครับ
อ่าเห็นไหมพอได้กลิ่น
อ่าความร้อนก็กำลังดีด้วยมีเสียงฉาดเล็กๆนะครับ
อ่า อ่าค่ะ
อันนี้คือแม่ใส่ทั้งหมูและไก่ลงไปเลยนะครับแล้วก็บี้บี้
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าพยายามให้เขา
กุ้ง
กุ้งค่ะ คือมันไม่ต้องผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันให้มันมาออกเป็นสีสีต่างๆกัน texture ต่างกันอ่านี่เวลาผัดนะคะเขาเรียกว่าต้องเก็บ
ด้านข้าง
ด้านข้างเห็นไหมกลิ่นขึ้นมาใช่ไหมนี่เราก็จะใส่ พริกลงไปก่อน
พริกยักษ์ก็อาจจะสุกยากกว่ามะเขือเทศ
อ่าใช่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 
อ่า
นี่เราก็ใส่ช้อนเดียวพอไหม
เราดูสีไหมครับแม่อ่าแม่เริ่มจากช้อนเดียวก่อน
อ่า อย่า อ่าอย่าให้จัดจ้านนะ <laughs> สีจัดจ้านมันก็ไม่สวยเพียงจะไม่ให้เนื้อสัตว์มันซีดๆนะคะ
อืมก็ปรับได้นี่แม่ใส่ไปประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง
อ่า อ่าทีนี้เราก็เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ
น้ำปลาเขาโดนความร้อนเขาก็จะหอมขึ้นด้วยป่ะครับแม่
ประมาณ ใช่ เราก็จะตัดด้วยเกลืออืม
น้ำปลาก็ให้ความเค็มแล้วทำไมเรายังต้องใส่เกลือครับ
อ่า อ่าเกลือมันช่วยทำไปดึงรสชาติของอาหารนั่นออกมา
อืม อ๋อเราจะรู้ได้ไงครับว่าเมื่อไหร่เราจะใช้พริกไทยขาวเมื่อไหร่เราจะใช้พริกไทยดำ
อ่า คุณคุณ อ๋อ ก็จะมีอย่างนี้ถ้าพริกไทยดำเนี่ยนะฮะมันจะเผ็ดน้อยไงมันจะใช้เป็นตัวส่วนผสมที่สำคัญ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้ใช้สำหรับปรุงรสและกลิ่นใช้นิดเดียวมะเขือเทศถูกไปเห็นไหมหลีไฟนิดนะลูก
แม่ดูแล้วเหมือนของง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเวลาทำเราก็ต้องมีหลักการนะปกติทุกคนก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะทำไข่ยัดไส้เลย <laughs> แต่วันนี้พอทำพอทำแล้วได้มีความรู้สึกว่าทำให้สวยได้นี่นา
คิดว่าง่ายใช่ไหม มาเห็นไหมฮ่าฮ่าฮ่า ได้ยัง
ได้แล้วครับอ่าเดี๋ยวไส้เราออกมาพักนะครับ
ค่ะ
อ่าเครื่องเสร็จไปแล้วครับแม่ก็ถึงตัวไข่
คราวนี้ก็ ค่ะก็สองฟอง
สองฟองนะครับ
ค่ะไข่
เราต้องใส่อะไรไหมครับแม่
เดี๋ยวใส่น้ำ
ใส่น้ำทำไมอะครับ
เพื่อให้มันนุ่มงั้นมันแข็งไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ถ้าเกิดสมมุติแบบเราจะใส่เป็นนมอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับแม่
ก็ได้ได้
ใส่เยอะไปก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะนุ่มเหลวเกินอันนี้ต้องคนขนาดไหนครับแม่
คือเราต้องการให้มีสีขาวบ้างสีเหลืองบ้างแล้วก็นุ่มๆใช้น้ำมันรำข้าว
อันนี้น้ำมันรำข้าวตอนนี้เราจะทำเป็นรูปอะไรครับแม่ก็คือห่อเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับใส่พวดเลยป่ะครับ
สี่เหลี่ยม ใส่พวกไปเลยแล้วก็
อ่า
กรอกเลยลูกเอออย่าให้ตรงกลางมัน
กรอก
มา
กรอกคืออ๋อคือกลิ้งใช่ไหมครับ
กรอก หากลิ้งไข่
เราต้องกรอกอยู่ในรัศมีเท่าๆกันใช่ไหมครับแม่
ใช่เพราะทีแรกเรา
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวข้างๆจะบางมาก
อ่าที่
ครับ
ใส่ไส้เนาะ
ครับ
อ่า อ่าลองใส่เต้
ใส่เยอะแค่ไหนแม่
ใส่สักสามช้อนลดไปเลยลูกปิดไปเลย อ่าพับเลยตะกี้อ่าพับเลยลูก
อื ม นี่ไข่นุ่มมากเลยครับนี่มาจากที่เราใส่น้ำ
อ่า
เฮ้ยจริงๆแล้วอย่างนี้ก็พลิกได้เลยแม่
ทีนี้ออกมาปุ๊บตรงอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วตัวนี้ก็ปุ๊บตรงอย่างนี้แล้วเราก็ออกมาใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่อย่าให้มันถึงให้เหลือไปสักเซนหนึ่ง
อ๋อเปิดเขา แม้แต่เส้นเส้นเขาต้องพูนแค่นี้นะครับ
อ่าใช่เออบางมือเออใช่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 พอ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 อ่าอีก
โอเคครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ยัดไส้นะครับก็คุณผู้ชมลองไปทำดูนะครับพรุ่งนี้ติดตามชมครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ยำขโมยนะครับอาหารลดน้ำหนักสำหรับสาวๆที่ดัดแปลงมาจากยำใหญ่ ที่เครื่องเยอะเหลือเกินครับ โขลกพริกชี้ฟ้าหนึ่งเม็ดกระเทียมซอยหนึ่งช้อนโต๊ะรากผักชีหั่นละเอียดครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยขาวห้าเม็ดโขลกให้แหลกดีนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะและน้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติของยำขโมยของเราครับหลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลวกสี่ตัวเนื้อหมูลวกหั่นชิ้นบางห้าสิบกรัมแตงกวาหั่นสามลูกหอมใหญ่หั่นประมาณครึ่งถ้วยและผักกาดหอมหั่นประมาณร้อยกรัมสะระแหน่ผักชี ลงในชามผสม ราดน้ำยำเล็กน้อยคลุกให้เขาเข้ากันดีตักใส่จานครับแล้วก็แต่งหน้าด้วยไข่ต้มสุกอีกเล็กน้อย เสร็จแล้วครับยำขโมยอาหารลดน้ำหนักและยังดีต่อสุขภาพด้วยครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับพลมีพี่นักแสดงมาเยี่ยมที่บ้านพี่ก้อยศิรินุชเพชรอุไรนะครับพลทำเค้กตัวนี้ให้พี่ก้อยเขารับประทานครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมาเดล่านะครับเป็นเค้กสไตล์อังกฤษครับซึ่งในสมัยศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยเค้กตัวนี้จะเสิร์ฟคู่กับไวน์มาเดล่าซึ่งเป็นที่ที่มาของชื่อเค้กนั่นเองนะครับเค้กตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆฟรุตเค้กก็คือว่ายิ่งเก็บและจะยิ่งอร่อยนอกจากนั้นถ้าเผื่อสมมติคุณต้องการเก็บไว้นานๆนะครับก็เพียงแต่ว่าแรปพลาสติกให้ดีสามารถแช่แข็งได้ครับอ่ะพูดมาขนาดนี้เริ่มทำเลยดีกว่านะครับเตาอบของพลเราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาครับนอกจากนั้นก็พิมพ์เค้กถ้าเกิดเราต้องการทำให้เก็บนานๆและประหยัดที่ตู้เย็นใช่ไหมครับใช้พิมพ์ลักษณะนี้ครับเป็น loaf pan อ่ะเราใช้เนยนะครับใช้เนยค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีน้ำตาลนะครับ เราจะตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันนะครับเราใช้ speed เบาๆก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนบางคนที่ทำขนมใหม่ๆอาจจะสงสัยนะครับว่าขาวขึ้นขาวได้ยังไงเนยก็มีสีของเนยเขาขาวเพราะว่าอากาศที่เรานำเข้าไปอยู่กับเนยนั่นเองครับ อ่าละครับ ลองดูนะครับขาวไหมครับจะต้องขาวลักษณะอย่างนี้เลยนะครับอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าครีมมิ่งนะครับเอาละครับเราใส่ไข่ทั้งหมดสามฟองนะครับถ้าเกิดสมมุติสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเนี่ยนะครับใส่ทีละฟองเลยจะได้จะทำให้รวมตัวกันได้ง่ายนะครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็ค่อยตอกฟองที่สองลงไป อ่าหลังจากที่เราใส่ไข่ฟองที่สามลงไปนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะส่วนประกอบของเราแตกแล้วครับเพราะว่าจำนวนน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่เป็นไรครับสามารถแก้ได้นะครับหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปเนี่ยเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมะนาวสูตรนี้นะครับเราจะใช้ผิวของเขาด้วยนะครับเราล้างและทำความสะอาดเนี่ยครับเราก็ค่อยๆขยับลงไปเลยครับใส่ลงไปทั้งลูกเลยครับเราจะได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแน่นๆนะครับอย่าไปขูดไว้ก่อนนะครับให้เราขูดสดๆลงไปอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงผิวมะนาวเขาจะมีความขมนิดๆแล้วก็มีความหอมนั่นก็คือตัวน้ำมันของเขานั่นเองนะครับอ่ะผมก็จะมีแป้งผงฟูนะครับเอาสองอย่างรวมกันได้เลยครับแล้วเราก็จะล่อนลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตีให้เข้ากันเวลาที่เราเพิ่งใส่ตัวส่วนประกอบที่เป็นผงๆลงไปนะครับเราคนเขานิดหน่อยก็ได้ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับเอาละ จำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ส่วนประกอบของเค้กของเรายังแตกอยู่นี่เห็นไหมครับบอกแล้วว่าพอแป้งเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขารวมตัวกันเองเราไม่ต้องตีเยอะนะครับตีเล็กน้อยก็พอครับเราจะใช้มะนาวอย่างคุ้มจริงๆนะครับสำหรับตัวน้ำก็ประมาณครึ่งลูกนะครับคั้นออกมาก็ได้ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนี่แหละครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสุดท้ายครับผงอัลมอนด์ป่นนั่นเองครับ อ่าหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเค้กของพลก็พร้อมที่จะใส่พิมพ์แล้วครับ อ่าแล้วครับพลเคาะพิมพ์เล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับส่วนประกอบเรียบพร้อมที่จะเข้าอบแล้วครับสำหรับเค้กสูตรนี้นะครับ มาเดล่านะครับพลใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีครับ อ่าได้เวลาแล้ว เราพยายามทดสอบตรงส่วนที่อยู่ตรงกลางที่สุดและหนาที่สุดนะครับอ่าดึงออกมานะฮะลองดูครับถ้าเกิดสมมติที่ตรงด้านปลายเนี่ยไม่มีส่วนผสมที่เป็นแฉะๆเหนอะๆติดออกมาแล้วก็แปลว่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักในพิมพ์อย่างนี้นะครับให้เขาเย็นตัวลงพร้อมกับตัวพิมพ์เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดดูครับ อ่าก่อนเสิร์ฟเราก็อาจจะโรยไอซิ่งเล็กน้อยให้สวยงามเรียบร้อยแล้วครับเค้กกลิ่นมะนาวหอมๆพร้อมที่จะทานกระชาแล้วครับสำหรับสูตรในวันนี้แล้วก็สูตรย้อนหลังคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้ผมต้องลาแล้วครับลาไปพร้อมกับเค้กหอมๆสวัสดีครับ